สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการคุยท้ายข่าว
คุยท้ายข่าวค่ะคุยทุกวันนะคะจันทร์ถึงศุกร์
ค่ะ
คุยทุกวันแล้วก็เหม็นหน้ากันทุกวันเลย
<chuckles>
คู่ของคุณทิติรัตน์กับคุณทิติมาทั้งคุณอิ๋วคุณกุ้งแล้วก็มีอีกคนนึงมันก็หน้าเหม็นเหม็น
ทิติมาค่ะ ค่ะ
มาเลยเจอกันทุกครั้งที่มีงานประเพณี
ค่ะ
นะคะก่อนที่เราจะมาเข้าในเรื่องของคุยท้ายข่าวว่าวันนี้เรามีอะไรที่จะมาฝากคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังบ้าง
ค่ะ
นะคะนั่นก็คือว่าเมื่อช่วงบ่ายนี้
อืม
ไม่ถึงบ่ายประมาณสักประมาณ10เกือบ
ค่ะๆ
10 โมงเราได้ไปทำข่าวแต่ยังเอามาออกไม่ทันเพราะว่าต้องรอตัดก่อนเนาะ
อืม
นั่นก็คือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ค่ะ
ของสถานีตำรวจภูธรจังหวัดน่านนะคะก็ได้
ค่ะ
มีการนำกำลังพลไปทำการซ้อม
อือฮึ
แผนการปราบจลาจล
ค่ะ
ที่เห็นว่าจะมีการม็อบหรือเปล่าที่กรุงเทพมหานครก็เตรียมพร้อมไว้เผื่อว่าทางกำลังส่วนกลางขอมาก็จะได้มีทักษะในการ
อืม ค่ะ ค่ะ
ป้องปรามนะคะไปดูเขาฝึกนะ
อือฮึ
ก็ไปทำข่าวนั่นแหละปรากฏว่าอากาศร้อนนี่ขนาดยังไม่เที่ยงนะ
ค่ะ อืม เรียกว่าอากาศเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยน
เช้า
แปลงไหมอะ
เช้าเช้า ๆ ไง เช้า ๆ เย็น
เช้าเช้าเย็นเป็นไง
หมายถึงว่าเช้า ๆ อากาศเย็น
อ๋อเช้าเช้าเย็นงงนึกว่าเช้าเช้าสายบ่ายเย็น
อา <laughs> กำลังยั่วให้คนนั่งข้างๆ เนี่ยหัวเราะออกมา <laughs> เขาอยากจะพูดเต็มที่
เขาอยากจะพูดเต็มที่แล้วคนผู้ฟังก็อยากจะ
<laughs>
รู้แล้วเอ๊ะเราเอาใครมา
ค่ะ <chuckles> วันนี้
ทำไมคะ
พบกับใครนะ คุณอเนกสิทธิ
คุณ อเนกสิทธินะคะ
ค่ะ
บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมเอาคุณอเนกมาออกรายการบ่อยจริงๆแล้วเป็นการสรุปผลในการทำงานในรอบปี
ค่ะ ค่ะ
นี้แล้วก็ตั้งแต่ปีที่ริเริ่มในการรณรงค์นะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
คุณอเนกสิทธิเนี่ยมาวันนี้นะคะเมื่อก่อนเนี่ยเขามาในฐานะประธานอสม
ค่ะ
นะคะเขาก็ทำงานมาเหนื่อยแล้วคนจำหน้าได้เยอะมีตำแหน่งเยอะแยะมากมายใหญ่โตนะคะในเมืองน่านใครไม่มีใคร
อืม ค่ะ
ที่ไม่รู้จักคุณอเนกสิทธิแต่ในวันนี้มาในฐานะผู้ประสานงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าในพื้นที่ของจังหวัดน่านค่ะสวัสดีค่
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ
ะ ค่ะ
ค่ะ
มาบ่อยเหลือเกินนะครับ
ทำไมเพราะว่าเส้น ดีป่ะเนี่ย
<laughs> เปล่าครับ พอดีมีคุณอิ๋วโทรไปหาเนาะว่า
ทำไม
ค่ะ
ในส่วนของ
คุณอิ๋วนี่ใครคะ
คุณอิ๋วคนใกล้ๆแถวนี้แหละครับ
คนสวยๆป่ะ
โทรไปหาบอกว่าวัน
ทำไม ว่า
นี้ว่างไหมเพราะจะได้มาสรุปเรื่องกิจกรรมที่ผ่านมาในช่วงของกิจกรรมบุญประเพณีของจังหวัดน่านนะครับ
อืม ค่ะ
ทุกงานบุญประเพณีก็จะเห็นคุณอเนกสิทธิเนี่ยเป็นจิตอาสาจริงๆ
ทุกงานบุญ นะครับ ครับ
อืม
ค่ะแล้วไง
เมื่อวานได้ฟังพี่ติ๋วเนาะ
อ่าน
ค่ะ
ได้ออกข่าวในเรื่องของการกิจกรรมรณรงค์บุญประเพณี
ข่าว เป็นไงอะ
ผมดีใจมากเลยผมฟังอยู่ทางบ้านนะครับ
ว่า
ต้องขอบคุณพี่ติ๋วด้วย
เป็นไง เอ๊ะอะไรอยู่ๆมาก็
ขอบคุณทีมงานด้วยในเรื่อง
ค่ะ
ขอบคุณเดี๋ยวไหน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 เธอขอบคุณเธอก็พูดชมผ่านเผื่อหัวหน้าฟังไง
การเขียนข่าวอะไรต่างๆ
อ่ะ
ก็ขอขอบคุณนะครับ
เป็นไง ทำไม
ทางสปท.น่านด้วยที่เป็นแกนนำในเรื่องของหลักๆนะครับ
อือฮึ
ค่ะ
อืม
เรื่องของการรณรงค์ประชาสัมพันธ์งานของกิจกรรมของ เครือข่ายองค์กรงดเหล้าจังหวัดน่าน
อืม
นะพร้อมกับภาคีของเยาวชนและต่างๆเนี่ย
ค่ะ
จะมีการเกาะติดสถานการณ์ทุกๆครั้งที่เราไปทำกิจกรรมอยู่ก็ขอบคุณนะครับท่านผอ.มากนะครับที่ได้สนับสนุน
ทุกครั้ง อืม
พลังอันนิดๆนะ
พูดง่ายๆเนี่ยไม่ใช่ขอบคุณอย่างเดียวนะทางเราก็รู้สึกว่า คุณอเนกสิทธิเนี่ยเหมือนเป็นบุคลากรในสวทแล้วเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำท่วมก็ได้มาช่วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปีใหม่เทศกาลลดละเลิกอุบัติเหตุลดละเลิกอบายมุขหรือว่าในช่วงของสัญจรปลอดภัยเราก็จะมีเครือข่ายตรงนี้เข้ามาช่วยนะคะ
ครับ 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 เป็นภารกิจหลักนะครับที่เราได้ร่วมกันทำเพราะว่าเป็นงานที่เรารับมอบหมายจากผู้ใหญ่ใจดีหลายๆคน
ค่ะ
ใช
ให้มา
่
ค่ะ
ร่วมกันทำกิจกรรมนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
โดยบทบาทของผมแล้วก็เป็นบทบาทที่คืออยู่ไม่ค่อยนิ่ง
เออ
กุ้งครับ
ค่ะ
ชอบทำงานเกี่ยวกับการจิตสาธารณะเป็นประจำอย่างนี้ครับ
เขาเรียกว่าชีพจรลงเท้าโดยเฉพาะคนเกิดปีเราเนี่ยเราไม่ต้องเอ่ยชื่อนะว่าปีอะไรเดี๋ยวคนว่าแก่
เดี๋ยวเขานับอายุ <chuckles>
เดี๋ยวเขานับอายุนะเพราะว่าปีเราเนี่ยเขาเรียกชีพจรลงเท้า
ทางบ้าน ทางครอบครัวผมก็บอกว่าเอ๊ะวันนี้จะออกไปไหนนะบอกว่าออกไปทุกวันเลยแต่ก็ต้อง
อืม อ๋อ
คนทางบ้านหมายถึงศรีพัญญาหรือเปล่า
ถึง ใช่นะครับ
เห็นไหมเราบอกคนทางบ้านเราก็นึกว่าพี่น้องที่ไหนนะคนใกล้ตัวเขาบ่นว่าเอ๊ะคุณไม่มีเวลาให้ครอบครัวเลย
ครับ ครับ
อืม
ผมดีใจที่ครอบครัวของผมเห็น
เข้าใจ
เข้าใจ
เข้าใจนะครับเพราะว่าวันนี้ไปประชุมตั้งแต่เช้ามาละแต่เช้า
อือฮึ
ค่ะ
ในช่วงของประชุมในเรื่องของ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่ ตำบลดู่ใต้ที่เขามีการคัดเลือกคณะกรรมการเป็นประชุม
แล้วทำไมไม่โทรตามอ่ะ
เล็กๆนะครับเล็กๆประชุมเล็กๆ
อ๋อประชุมเล็กในกลุ่มย่อยก่อนพูดถึงกองทุนบทบาทสตรีนะ
กลุ่มย่อยก่อน
วันนั้นก็มายังมาคุยกันว่าจะหาคนที่มีความรู้ในเรื่องของ การที่จะนำร่องไปเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยกองทุนบทบาทสตรีพูดง่ายๆว่าไม่ใช่เฉพาะเมืองน่านนะ
ครับ ใช่ครับทั่วประเทศ
ผู้หญิงเนี่ยไม่ค่อยมีใครเข้าใจในเรื่องของ กองทุนและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า มันคืออะไรแล้วมันจะมาทำไมอะไรยังไง เพราะว่ามันอ่อนในเรื่องของการประชาสัมพันธ์จริงๆ
ครับ พอดีได้รับโอกาสจากทางจังหวัดน่านให้เป็นผู้ทรงคุณวุฒิในเรื่องของบทกองทุนบทบาทสตรีนะครับ
อืม ค่ะ
ทุกที่ประชุมเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงหมดผมตำบลตุใต้ผมเป็นผู้ชายคนเดียว <laughs> เขาไปทำในเรื่องของกิจกรรมเรื่องโครงการอะไรต่างๆวางแผนงานให้
ดีแล้วค่ะดีแล้ว ค่ะ
เอา
เขา
อื
เป็นวางแผนงานอ่ะ
ครับ
ม
ไหนๆแล้วเรามาพูดถึงเรื่องเครือข่ายองค์กรงดเหล้าโดย นำเยาวชนเข้ามาเป็นแกนนำแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็สร้างเครือข่ายขยายออกไปแทนที่มีจากก่อนมีแค่จังหวัดน่านเนี่ยขยายประสานเป็นเครือข่ายแต่ละอำเภอของจังหวัดน่านเนี่ย เห็นว่าตั้งแต่เริ่มมาตั้งแต่ปีอะไรนะ
ปี
2500 เท่าไหร่
51ครับจริงๆเราเริ่มรณรงค์จริงๆ
51 51 เริ่มมาแล้วนะคะแต่ยังไม่เป็นรูปเป็นร่าง
ครับ ครับ
เห็นว่าได้ผลที่น่าพอใจ เกือบ 80% ละ
ครับอันนี้เราแต่ละปีที่เราทำกิจกรรมนะเราจะมีการออกแบบสอบถามให้กับผู้ร่วมงานผู้ร่วมงานก็เป็น
ค่ะ ค่ะ
ผู้ที่มาดูงานทั้งหมดนะครับรวมไปถึงกองเชียร์รวมไปถึงนักกีฬาเรือแข่งและก็ผู้จัดงานการแข่งขันทั้งหมดแล้วก็มีแบบสอบถามให้น้องเข้าไปรณรงค์ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการรณรงค์เรื่องปลอดเหล้าปลอดอะไรต่างๆเนี่ยครับก็พอสรุปได้ก็ประมาณ 80% นะ 80% เพราะว่า
80%
80%
เราทำในการรณรงค์เราต้องใช้พลังค่อนข้างจะเยอะ
แล้วก็
ใช่
ครับค่อน
ปีนี้
ค่ะ
ข้างจะเยอะ
เป็นปีเข้าปีที่5แล้วนะถูกไหม
ครับผม
อืม
อืม
เป็นยังไงคะผล
ผลก็
ดูได้จากไหนอะดูได้จากไหนที่ว่าได้ผลนี้เราสามารถดูได้จากไหน
ดีขึ้นมากเลยครับเพราะดีขึ้นมากเลยเพราะว่า ดูได้จากการทำกิจกรรมของน้องๆแล้วก็ได้รับความ
ค่ะ
ค่ะ
สนใจจากพ่อแม่พี่น้องในเครือข่ายแล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่ให้
อืม
ในชุมชนหมู่บ้านนักท่องเที่ยวมาเห็นเนาะ
ความร่วมมือค่อนข้างจะเยอะนะครับ ครับ
ใช่ไหมคะเห็นไหมโดยเฉพาะที่แข่งเรือที่ดูใต้เรา
อืม
ครับ
เห็นเด็กๆเนี่ยชอบอันนี้ที่ไหน
อันนี้ที่
เวียงสา
สนามปิดการแข่งขันครับสนาม
ปิดการแข่งขัน
อ๋อสนามปิด
แข่งเรือวันนั้นที่เรา
เห็นไหม นี่เข้าใจแต่งนะเห็นไหมเข้าใจใส่ผ้าถุง
อันนี้
ค่ะ
นุ่งซิ่น
เราไม่ใช่รณรงค์แค่มาเย้ยวเย้ยวอย่างเดียวเนาะเรา
อะฮะ ๆ
เราก็ผนวกผสมผสานกับประเพณีของประเทศเพื่อนบ้านก็คือการเต้น
เท่าทูป้ายเดียวเราก็ ใช่
บัสลบ
บาสลบ
การบา
ครับ
สลบนะคะเอามาทำแล้วมันก็ดูอ่อนช้อยดูน่ารักอ่ะเห็นไหม
ครับ
มีแต่เด็กสาวๆมาแทนที่จะไปเต้นอะไรที่มันแบบสากลเราก็เอา
อืม
ครับผม
สากลแบบนี้เข้ามา
ครับ
แล้วทีนี้ว่ามันก็แพร่ภาพออกไปทั่วโลก
ครับ
มันเตรียมพร้อมเข้าสู่ AEC เห็นไหมคะ
ครับผม
เห็นไหม
เป็นกิจกรรมที่น้องๆได้ร่วมกันทำร่วม
มันน่ารักอ่ะ
ค่ะ
กันคิดเพราะว่าเราจะคิดรูปแบบการรณรงค์รูปแบบใหม่ขึ้นแต่ก่อนเราจะใช้พื้นที่ของทางใต้ของกองอำนวยการการแข่งเรือของเทศบาลนะครับปีนี้เราขอท่านนายกสุรพลเทนสูตรนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ค่ะ
ท่านก็ให้ความกรุณาปราณีกับพวกเราไม่บอก
อืม
ผมขอตั้งสแตนเป็นสแตนกองเชียร์สำหรับเยาวชนเถอะนะครับเพราะว่า
อา
<coughs> ในกิจกรรมของกองเชียร์นี่เราจะรวมนักเรียนของโรงเรียนจุมปีวนิดาพร
ค่ะ
ค่ะ
โรงเรียนเทศบาลบ้านสวนตาลตะลุนวิทยาและ โรงเรียนสามัคคีวิทยาคารร่วมกับ
อืม
เยาวชนตำบลดู่ใต้ทั้งหมดประมาณ100กว่าคนนะครับ
ค่ะ
ที่เขาร่วมกิจกรรมใน3วันนั้น
อา
วันที่ 9วันที่10วันที่11 <coughs> นะครับ
พูดถึงในเรื่องของเยาวชนก็ย้อนกลับมาวันนี้เราไปได้ไปคุยกับทางท่านอาจารย์โรงเรียนประจำจังหวัดก็คือโรงเรียนหนึ่ง
ครับ
ก็มีการบ่นมาว่าในงานแข่งเรือเนี่ยมีการพลาดหลายอย่างโดยเฉพาะในเรื่องของเยาวชน
ครับ
ที่มีบทบาทนะคะนั่นก็คือว่าเด็กนักเรียนโรงเรียนสตรีศรีน่านยืนตากแดด3ชั่วโมงนี่
อ๋อใช่
อืม
แหละที่มันเป็นเรื่องเป็นราวก็เพราะว่าน้อยใจว่าทำไมผู้ใหญ่อะไม่ดูแลเพราะว่าให้เด็กรอ
ครับ ครับ
อือฮึ
พิธีเปิดแล้วก็หันหน้าไปทางแดดแล้วก็แดดร้อนมากๆในขนาดตอนเช้าประมาณเกือบๆ10โมง
อ๋อ
แสงแดดส่องมาก็คือดีว่าเด็กไม่เป็นลมอะไรกันก็เลยน้อยใจและอย่างหนึ่ง
ครับผม
น่าจะขอบคุณเด็กๆบ้างเนาะว่ามายืนรอเพื่อที่จะ
ครับ
ลำไม่กี่นาทีอ่ะไม
วิไลเทคนิคน่านครับ
่เท่าไหร่อ่ะ วิทยาลัยเทคนิคน่านด้วย
ครับผม ครับ
นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งมันร้อนจริงๆนะวันนั้น
ตอนร้อนอากาศค่อนข้างจะร้อนครับ
น้องๆน่าสงสารน่าเห็นใจคือแต่ละคนนะ ยืนมีความอดทนสูงอ่ะใช่ไหม
แต่ผมในส่วนการรณรงค์ของผมนี่ผมเข้าใจนะว่าผมทำเรื่องของกองเชียร์มาตั้งปี
ค่ะ
เออแล้วพูดถึงกอง
2ปีแล้ว
ค่ะ
ปีนี้เราปรับเอาคือเรา
เชียร์
อ๋อ
ขอเต็นท์นะครับเต็นท์จาก
อ๋
ค่ะ
หมู่บ้าน
อ
บ้านดูเหนือพัฒนาหมู่ที่
แล้ว
ค่ะ
12
ก็รู้ถึงกองเชียร์นะโรงเรียนสตรีศรีน่านก็สุดยอดจริงๆเพราะว่าวันนั้นก็มาคุยกันเชิญท่านนายกสุรพลเซียนสูตรมาคุยเข้าใจที่เอาเด็กมาเป็นสแตนเชียร์แล้วก็ทำเชียร์แข่งกับ
ครับ สุดยอด ครับ
รุ่นเก่าๆนะเก่าๆและมืออาชีพ
ครับ ครับ
ก็เลยเสนอแนะกับท่านสุรพลว่าถ้าเป็นการแข่งขันที่จะเอาเงินรางวัลกันจริงๆเนี่ยรางวัลที่1เนี่ยจะได้ 50,000 บาทรางวัลที่รองลงมาก็คือจะได้ 30,000 บาท
ครับ 30,000 ครับ
เป็นไปได้ไหมถ้าผู้ใหญ่สู้กับเด็กเนี่ยยังไงเราก็ต้องให้ผู้ใหญ่ที่มีความเก๋าอาวุโสเนี่ยได้เงินรางวัลไปอยู่แล้ว
ครับ ครับ
เป็นไปได้ไหมแต่ละโรงเรียนมัธยมประจำจังหวัดที่เขาสนใจที่จะมาทำสแตนเชียร์แล้วเชียร์แบบเนี้ยเอาเด็กแข่งกับเด็ก
ครับ
นะ แล้วก็เอาพวกบูมเชียร์นะมาทำเป็นสแตนเชียร์ของเขาโดยเฉพาะ
ครับ
อันนี้ไม่ต้องไปแข่งขันอันนี้เป็นการแบบว่ารณรงค์ปลอดเหล้าเบียร์
ครับ
จะดีไหมคะ
ดีครับดีเพราะว่า ผมอยากให้เด็กเยาวชนเข้ามาซึมซับในเรื่องกิจกรรมพวกนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะเยาวชนต่างๆนอกจากผู้ชายแล้วอะที่ไปพายเรือตาม
ค่ะ
ลำน้ำแล้วผมอยาก
ค่ะ
ค่ะ
ให้น้องๆผู้หญิงเหล่านี้ครับมาทำกิจกรรมเพราะว่าในกิจกรรมต่างๆเราจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้เด็กๆเยาวชนสนใจเยอะครับเยอะใน
ใช่
ค่ะ
เรื่องแข่งเรือเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยอยากเข้ามามีส่วนร่วม
ค่ะ
เยอะแต่ว่าข้อกำหนดของผมเนี่ยของสสสเนี่ย คือมันกำหนดจริงๆเรื่องงบประมาณอะไรต่างๆเราไม่สามารถรับเยอะได้กว่านี้อีกแล้วครับ
ใช่
ค่ะ
แต่ยังมีน้องๆที่สนใจอยากเข้ามาอย่างเงี้ยครับคือทางโรงเรียนอะไรต่างๆทางผู้จัดการแข่งขันต่างๆเนี่ยโอกาสข้างหน้าเนาะน่าจะให้เด็กเด็กต่างๆเด็กเด็กโรงเรียนมัธยมต่างๆที่เข้ามามีส่วนร่วมด้วย
ถูกต้อง
อืม
ครับ
เพราะว่าในวันนั้นน่ะ โรงเรียนนะคะก็จะปิด เพื่อจะให้เด็กเนี่ยได้มาเที่ยวในงานเพราะว่าปีหนึ่งมันก็มีช่วงเปิด2วัน
ครับ ครับ
ช่วงปิด3วันแทนที่เด็กปิดเฉยๆอยู่บ้านเฉยๆบางคนก็ไม่มาเชียร์หรือว่าไม่มาดูบางคนก็ถือโอกาสไปเล่นเกมไปบ้านเพื่อนไปเที่ยวไปเล่นแล้วแต่สนุกของเขาถ้าได้โอกาสใช้วิธีนี้มาร่วมกิจกรรมก็คือว่าใครไม่มาร่วมกิจกรรมถือว่าไม่ผ่าน
ครับ ครับ ครับ
ถูกไหม
ใช้เวทีนี้เป็นกิจกรรมสำหรับสื่อให้นักเรียนได้เข้าใจบุญประเพณีของเราด้วยครับ
ค่ะ แล้วก็
ครับ
เชียร์ที่ว่าที่อยู่พูดไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าเด็กที่จะมานั่งสแตนเชียร์แต่ละโรงเรียนเนี่ยก็ให้แข่งขันกันด้วยการเชียร์แต่งชุดพื้นเมืองจะเป็นกางเกงหรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แล้วอาจจะมีเสื้อของสสสเนี่ยขอไป
ครับ ครับ
เขาเห็นแล้วทางสสส.ศูนย์กลางเขาเห็นว่ามีเด็กนักเรียนมาเข้าร่วมปีหน้าเนี่ยอุ้ยเด็กนักเรียนแต่โรงเรียนหนึ่งอ่ะสมมติ200คนอันนี้200คนโอ้โหแสดงว่าเด็กสนใจ
ครับ
ที่จะรณรงค์ในเรื่องปลอดเหล้าเบียร์
ครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนดีแล้วก็ข้อดีนะที่เราจะแทนที่ จะเป็น 8-10% อาจจะเป็นเกิน 100% ก็ได้ถูกไหมเป้าของเราอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ ครับคือพยายามที่จะทำให้รูปแบบมันไม่ตายตัวและไม่ซ้ำกับปีที่แล้ว
มันจะได้
ค่ะ
ไม่
หลากหลาย
เด็กจะได้ไม่
หลากหลาย
เนาะ
เบื่ออืม
มีความหลากหลายจริงๆครับปีนี้ที่น้องๆของเยาวชนตำบลดู่ใต้ที่ทำเนี่ยมีไม่ใช่ว่าวันที่9ที่10
ค่ะ
11มาก็ ทำกิจกรรมทีเดียวนะครับเขาซ้อมกันเป็น
มาเต้นต๊อกแต๊ก แรกไม่
อาทิตย์
โอ
เขาซ้อมไปเป็นอาทิตย์เตรียมตัวเป็นอาทิตย์นะครับเย็นๆนี้เขาจะนัดเจอกันละที่สำนักงานที่บ้านของน้องน้ำฝนที่
้ ค่ะ ค่ะ
บ้านดูเหนือพัฒนาจะเป็นที่รวบรวมแล้วก็มีการซ้อมกิจกรรมต่างๆนะครับโดยแต่ละกิจกรรมเนี่ยน้องเขาจะคิดคนเดียวนะครับ
อืม ค่ะ อ๋อ
โดยจะไม่มีคุณครูโดยอะไรมาสอน
คิดแล้ว
ค่ะๆ
น้องเขาจะคิดว่าเพลงนี้เหมาะสมไหมเพลงนี้ก็เข้ากับบ้าน
ก็อาจจะ
แล้วเขาก็มาปรึกษาพี่
เราไหม
มาปรึกษา
ครับผมก็คอยดูห่างๆครับคอยดูห่างๆก็เป็นที่ปรึกษาให้นะครับ
ค่ะ อืม
พูดถึงเราก็ย้อนไปที่ดู่ใต้วันที่แข่งเรือที่สนาม
ครับ
ดู่ใต้ พอเด็ก มาลำ อะไรนะบัสลบ
ครับ
พอเด็กลำปุ๊บแทนที่เขาจะดูแข่งเรือนี่คุณอิ๋วเขาหันมาดูเด็กเต้นเด็กลำกันนะ
เขาหันมาดู ค่ะ
หันมาดูเราก็สังเกต แทนที่เขาจะดูแข่งเรือเขากลับหันขวับเลยเพราะว่าเพลงมันหนึ่งมันน่าเร้าใจ
ครับ
อืม
แล้วก็เป็นเพลงประเพณีของประเทศเพื่อนบ้านด้วยเห็นไหม
ครับ
เด็กก็เลยหน้าบานไปเลยโหมีผู้ใหญ่หันมามอง ภูมิใจว่าซ้อมมาหลายวันแล้วก็ประสบความสำเร็จ
ซ้อมมาโดยตลอดนะครับน้องนี่เขาผมใช้ทีมงานประมาณ30กว่าคนของน้องแกนนำของเยาวชนดู่ใต้เนี่ยครับ
อืม ค่ะ อืม
เรามีสวัสดิการก็คือเลี้ยงข้าว
คือ มีเลี้ยงข้าวมีเงินให้เล็กๆ
อ่าฮะ
เล็ก ๆ
น้อยๆ
ก็ไม่
น้อย
เป็นสินน้ำใจแต่น้องที่จะได้คือเป็น
กี่บาทหรอกเป็นสินน้ำใจ
ๆ ประสบการณ์
ประสบการณ์ครับคุณอิ๋วสำคัญมากประสบการณ์
อืม
ค่ะ
คือเราทำงานแต่ละคน
ค่ะ
แต่ละทีมงานที่เข้าไปทำเนี่ยเป็นกลุ่มต่างๆมันย่อมมีปัญหาอยู่แล้วปัญหา
อืม
อืม
เล็กๆน้อยๆปัญหาเนี่ยเราพยายามพูดกัน
ค่ะ
ที่น้องๆสองคนเนี่ยหลายๆคนเนี่ยพูดกันครับมีอะไรก็พูดกันเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติเราประสบความสำเร็จในสนามใหญ่
ทำให้งาน
ก็เราก็สร้างเครือข่ายคือเด็กประสานงานกันเองที่จะตั้งเครือข่ายเป็น
ครับ
<coughs> เครือข่ายเยาวชนองค์กรงดเหล้านี่นะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วสนามของต่างอำเภอเนี่ยเด็กพวกนี้จะไปเป็นพี่เลี้ยงให้ไหม
เป็นพี่เลี้ยงให้ครับอย่างเช่นสนามของอำเภอท่าวังผาอำเภอเวียงสาอย่างเงี้ยเราจะใช้เด็กเยาวชนของพื้นที่เลยของ
อืม ค่ะ
ของพื้นที่ที่เป็นแกนนำ
พื้นที่เลย ที่เป็นแกนนำเลยแล้วก็น้องนี่ สมมติว่าแข่งเรือถึงอาทิตย์หน้าอย่างเงี้ยครับวันนี้เราก็ต้องเตรียมทีมงานไปซ้อมที่พื้นที่เลยนะครับ
ค่ะๆ อ๋อ
ไปอยู่ไปกินไปนอนหรือเปล่า
ไม่นอนครับ
ไปกลับ
คือไปกลับอย่างเงี้ยครับเราจะใช้แบ่งเป็น5คน10คนหมุนเวียน
อ๋อ
ค่ะ
ผลัดเปลี่ยนกันไปอย่างเงี้ยครับ
พูดถึงในเรื่องของการไป เนี่ยร่วมกิจกรรมเนี่ยมีปัญหาเคยมีพ่อแม่ผู้ปกครองอะไรที่ใช่ใช่มีไหมคะ
เออ เขาโทรมาว่าอะไรไหมคะ?
มีเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นเรื่องของการ
ว่าบางทีเด็กก็มุ่งเกินไป
เด็กกลับไม่ตรงเวลาพอดีจะดึกหน่อยห
อ๋อเขาห่วงเนาะ
อืม
่วงพอดีผมในการทำกิจกรรมเนี่ยผมจะทำหนังสือขอ
ค่ะ
อืม
อนุญาตผู้ปกครองทุกครั้ง
อืม
อ๋อ
อย่างเช่นถ้าไปไหนไปไหนผมจะอนุญาตแล้วก็อีกอย่างเนี่ยผมจะมีเบอร์โทรผู้ปกครองทุกคน
ค่ะ อ๋อ
อา
นะครับให้ผู้ปกครองโทรหามีอะไรให้โทรหาอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
และมีอะไรก็ติดต่อผู้ปกครองขออนุญาตผู้ปกครอง
อ
ไม่ที่อิ๋วถามอย่างเงี้ยบางทีมันก็มีประเด็นขึ้นมาว่าบางทีเด็กบอกว่าเดี๋ยวจะไปซ้อมกับคุณอาอเนก
ืม
ครับ
แต่จริงๆมันไม่มามันไป
ครับ
อืม
ที่อื่นอย่างเงี้ยมันก็เป็นการกันได้อีกอย่างหนึ่งนะ
ครับ
ว่ามันมีทั้งเด็กที่ดีแล้วก็เด็กที่เกเร
ครับ
นะบางทีหายไปเสาร์อาทิตย์ว่าเดี๋ยวจะไปกับพี่อเนกไปกับคณะเพื่อจะไปซ้อมไปไหนเราก็ไม่รู้ไงเราก็ต้องกันไว้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ จริงๆนี่ผมจะเป็นคอยประสานงานโดย คอยดูแลน้องห่างๆเองครับ
ค่ะ
แต่เรามีน้องน้ำฝนน้องฟางเงี้ยจะเป็น
อืม
ค่ะ
ผู้รับผิดชอบทั้งหมด
ดูแล
ให้น้องเขา
อ๋อ
เป็นพี่
จัดการ
เป็นกลุ่ม
เลี้ยง
จัดการกลุ่มกันเองอะครับถ้ามีปัญ
ค่ะ
แสดงว่าในกลุ่มของเครือข่ายที่แกนนำของดูใต้เนี่ยนะคะที่เป็นนำร่องเนี่ย มีการคัดเลือกพี่ใหญ่ที่จะดูแลน้องไหม คนหนึ่ง
มีครับ มีครับมีน้องเมธกามหายศนันท์น้องฟางนะครับน้องฟาง
อืม
นักเรียนจากโรงเรียน วิทยาลัยเทคนิคน่านนะครับ
อ๋อที่จะเป็นคอยดูแลใครดื้อใครซนว่าได้
อ๋อ
ครับว่าได้ครับไม่
ค่ะ
อืม
คือไม่ดื้อหรอกครับคือส่วนมากน้องเขาก็เป็นเพื่อนเพื่อนฝูงกัน
คือว่าต้องเตือน อ๋อเพื่อน
อ๋อ
เพื่อนฝูงกันทั้งนั้นนะครับนี่
ฝูงกันชักชวนกันมา
อายุก็ประมาณเนี้ยจะ
ไล่เลี่ยกันเหรอ?
ประมาณสัก 15 ถึง 18อย่างเงี้ยประมาณ
ก็กำลังเป็นสาวอะนะใช่
ไล่เลี่ยกัน
ค่ะ
ไหมคะ
แต่ว่าน้อง น้องเขาทำกิจกรรมมาเยอะคุณกุ้งครับประมาณ 2 ปี2
ค่ะๆอืม
ปีเกือบ3 ปีละเขาจะรู้ใจกันตลอดเลยครับว่าคนไหนเป็นยังไงคนไหนยังไงคนไหนมี
ค่ะ
ค่ะ ๆ
ปัญหายังไงก็ช่วยพูดกัน
ค่ะ
คือมีอะไรที่กลุ่มน้องๆเขาทำเนี่ยครับเขาจะพูดกันไม่ใช่ว่า
เออ
อืม
เก็บไว้ในใจอย่างเดียวนะครับ
แต่เท่า
ค่ะ
เก็บมีอะไรพูดกัน
ที่เราติดตามการทำงานของพี่อเนกแล้วก็เครือข่ายองค์กรงดเหล้าเนี่ยจริงๆแล้วคือทำเริ่มจากชุมชน
ครับ
ชุมชนดูใต้เป็นชุมชนที่เข้มแข็งแล้วก็รู้จักกันหมด
รู้จักกันหมดครับ
รู้จักกันหมดว่ารู้นิสัยคุณพี่อเนกคนหล่อเนี่ยนิสัยใจคอเป็นยังไงเขาถึงไว้ใจถูกไหมตอนนี้มีประมาณสักกี่คนเฉพาะของเนี่ย
ครับ ครับ 30คนครับ 31
30 คน
30 คน
คน
31
31คนโดยไม่รวมจากผู้ที่ คล้ายๆกับ
มาร่วม
มาผู้มีบทบาทรณรงค์ของผู้ใหญ่อีกนะครับผู้ใหญ่อีก
สนับสนุน สนับสนุน
อ๋อ
มีผู้ใหญ่สนับสนุนอีกเยอะๆหลายๆคนเรามีทีมงานของเด็กๆที่คอยช่วยเหลือแล้วก็มีผู้ใหญ่เป็นผู้หญิงเป็นอะไร
อ๋อ
ค่ะ
คอยมาดูแลอีกครั้งหนึ่งเพื่อทดแทน
อืม ค่ะ
แสดงว่าแสดง
เพื่อเป็นที่ปรึกษา
อืม
ว่าที่เราประสบผลเริ่มประสบผลสำเร็จเกือบ 100%เนี่ยสสสปีนี้ไม่มาแสดงว่าเขาซุ่มดูหรือว่าเขา ไว้ใจ ที่เราจะทำสรุปรายละเอียดขึ้นไปหาเขาเพราะว่าปีนี้ไม่เห็นน้องหมวยอะ
เออพอดีน้องหมวยได้พอดีน้องหมวยได้ลาออกจากสสสแล้ว
เออ น้องหมวยกับทีมงาน ตอนนี้มีใครมาคะตอนนี้
อ๋อ
ก็ไม่มีคนในพื้นที่ไม่มีก็ผมเป็นผู้ดูแลทั้งหมดในจังหวัด
มีอะไร พี่อเนกก็ประส
รับผิดชอบให้หมดไปรับ
ให้เพราะว่าตอนที่ทางข้างบนลงมาเนี่ยก็คือว่าถือว่า มาดูก่อน
มาดู
แต่ตอนนี้พอเขาไว้ใจว่า
แต่ว่า
ผล ทั้งในเรื่องของ เหล้าเบียร์ในสนามหรือว่าเหล้าเบียร์ในประเพณีมันเริ่มลดละดูได้จากสถิติของตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ามันไม่มีการตีกันมันไม่มีเรื่องราวเข้ามามันลดลงไปแล้ว
ครับ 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 ครับ
อย่างเงี้ย อันนี้เราต้องไปศาลขอข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่จะเอาข้อมูลไปรายงาน
คือ จริงๆเราผมในสถานที่ผมทำในเรื่องของการสังเกตมากกว่าคุณอิ๋วครับ สังเกตแล้วก็ถามเพื่อนฝูงสื่อมวลชนอะไรต่างๆว่ามีเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นไหม
อ๋อค่ะค่ะ อืม
ทางโรงพยาบาลน่านผมก็
อ๋อเครือ
ปรึกษาทางหมอบอยปรึกษาทางสาธารณสุขจังหวัดว่า
ข่ายกับทางหมอบอย
ค่ะ
เหตุการณ์อะไรต่างๆรุนแรงในช่วงนี้มันเกิดอะไรกันก็ไม่มีอุบัติเหตุอะไรเกิด
อ๋อ
ค่ะ
ขึ้นอะไรต่างๆนะครับโดยวิธีการสังเกตมากกว่าแต่ว่า
อืม
วันนัดปิดสนามวันที่11ที่ผ่านมามีคณะกรรมการบริหารขอ
ค่ะ
อ๋อที่มา
งสสสนะ
ค่ะ
ดู
ครับประมาณ10กว่าคนมาร่วมงานสังเกตการณ์อะไรต่างๆมาให้กำลังใจน้องๆมาให้กำลังใจคณะจัดการแข่งขันของเทศบาลเมืองน่านอย่างนี้ครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะๆ ค่ะ
แล้วก็มาร่วม <coughs> ดูว่า งานประเพณีของน่านเนี่ยยิ่งใหญ่จริงไหม
อื
นะครับยิ่งใหญ่จริงๆ
อืม
ม
ไหมแต่ว่า ในส่วนของวันนั้นก็ ในการรณรงค์ต่างๆเขาประทับใจมากคุณอิ๋วครับในเวทีต่างๆเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ทางสสสที่เป็นอาจารย์หมออะไร
ค่ะ
ต่างๆ
ค่ะ
นะครับผู้จัดการเครือข่ายกรก็เล่าผู้จัดการเครือข่ายแผนทุนอุปถัมภ์เชิงรุกอะไรต่างๆก็มาเยี่ยมชมแล้วก็ให้กำลังใจน้องๆเนี่ยน้องเขามีกำลังใจในการทำงานค่อนข้างจะเยอะเลยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
จริงๆน้องที่เข้ามาทำกิจกรรมเนี่ย
ค่ะ
เงินทองได้ไม่เยอะนะครับวันวันหนึ่งก็100กว่าบาท
ค่ะ อืม
ร้อยกว่าบาทก็ได้
เขามาด้วยใจเขานะสนุกสนานนะ
แต่เขามีความสุขสนานเขามีความภูมิใจในเรื่องของงานของบ้านเรามากกว่านะครับ
ค่ะ
ความกล้าแสดงออกของน้องที่รู้มาก็คือน้องบางคนก็ขี้อายพอมาอยู่ปุ๊บจับไมค์โดยไม่ต้องบอกเลยเห็นไหมเดี๋ยวนี้
แต่ ขี้อาย ไม่ต้องเลยครับแต่ก่อนเนี่ย ช่วงแรกๆที่มาออกรายการที่ 2 ปี
ที่ออกรายการ
ค่ะ
2 ปีก่อนนะอุ้ยโต๊ะอย่างเงี้ยนะ
อายใช่ไหมอาย
ค่ะ
สั่นเลยครับสั่นเดี๋ยวนี้ไม่ต้องกลัวครับน้องๆเขา
สั่นงังงัง <laughs> เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่ามืออาชีพแล้ว
มืออาชีพเขา
เออนั่นน่ะ
คือระดับภาคเหนือระดับประเทศนะน้อง
ค่ะ
อืม
กลุ่มนี้จะเข้าไปร่วมกิจกรรม
ค่ะ
เออ
ค่อนข้างจะบ่อยนะครับ
ค่ะฟัง
ค่ะ
ก็เป็นผลผลิตของสวท
ของทอทอด้วย
สวทอีกผลผลิตหนึ่งที่สร้างน้องเยาวชนร่วมกับเครือข่ายคนคนเล่าครับ
เออ หลายอย่างสวทก็สร้างดีเจเยาวชนชื่อดังหลายๆคน <laughs> น้องจ๊อบก็ไปเป็นผู้ประกาศข่าวทางช่อง11เชียงใหม่ แล้วก็น้องอูดดี้ก็ได้ดิบได้ดีเยอะแยะบางคนก็เป็นดีเจ
อืม
ครับ
น้องที่ขายอะไรนะเรียนจะโฟแฟชั่นนั่นก็เก่งนั่นก็มาจากนี่ทั้งนั้น
ครับ
ม้าศึกดีเจม้าศึกก็ดังมาจากสวท
ครับ
ป้าชลีก็ดังมาจากสวท
ครับ
คุณอเนกก็ดังมาจากสวทเพราะฉะนั้นต้องยกผลงานให้กับสวท
<laughs> ครับ
อ่ะมาย้อนที่ว่าจังหวัดน่านเป็นจังหวัดนำร่อง หลังจากเราพูดถึงเยาวชนเราไม่พูดถึงเรื่องเหล้าเบียร์ของผู้ใหญ่ละ
ครับ
เยาวชนพอหลังจากเราประสบความสำเร็จ มีจังหวัดไหนเป็นจังหวัดต่อจากเราที่ เอาไปดำเนินการบ้าง
มีอยู่5จังหวัดหลักที่เข้าไปดำเนินการนะครับตั้งแต่ปีเราเริ่มทำปี51เนาะ
เป็น51
ค่ะ
จากปี52เนี่ยเขาก็เอารูปแบบต้นแบบ แข่งเรือปลอดเหล้าเข้าไปทำในเรื่องของแข่งเรือที่จังหวัดชุมพ
อ๋อชุมพร
ค่ะ
รท่าตูมที่จังหวัดอุบลราชธานี
ใต้
อ๋อ
อืม
นะครับแล้วก็ มีศรีสะเกษอีกนะครับแล้วก็มีภาคใต้คือประจวบ
ค่ะ
อืม
นะครับ
ภาคใต้ตอนบน
อืม
ประจวบแล้วก็มีภาคกลางที่ทำสำเร็จ จริงๆภาคกลางคือจังหวัด พิจิต
สุพรรณ
พิจิตร
พิจิตร
รแต่ว่าไม่สนามไม่สนามใหญ่นะครับไม่สนามใหญ่เพราะสนามใหญ่นี้จะมีเป็นสปอนเซอร์ของบริษัทเหล้าเบียร์ค่อนข้างจะเยอะ
ไม่สนามใหญ่สนามน้อย เรามาคิดได้ไหมว่าที่ไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าไม่กล้าที่จะเอาไปรณรงค์เนี่ยมันเกี่ยวกับสปอนเซอร์ที่ว่า ถูกไหม เพราะว่า
บ้าง
สปอนเซอร์เมื่อก่อนจะมาลงเมืองน่านเลยนะเบียร์ช้างเบียร์อะไรใช่ไหมแต่นี้พอเราไม่เอาตรงนี้เดี๋ยวนี้เขาไม่มาแล้ว
ครับ ครับ เขาไม่มาแล้วครับ
เพราะว่าเขาต้องการโฆษณาเขาต้องการขายของเขาอะนะ
ครับ
อือฮึ
เขาแสดงว่าของเมืองน่านเนี่ยเข้มแข็งละ
เข้มแข็งแล้วคือเป็นวาระของทางจังหวัดน่านด้วยครับในเรื่องการ
ค่ะ
ประกาศเป็นภาระ
กิจกรรมเนี่ยแข่งเรือทุกครั้งไม่เฉพาะแต่เรือ5คน
ค่ะ
ขึ้นไปอย่างเงี้ยต้องปลอดเหล้าปลอดเบียร์แล้วเพราะว่าเป็นความตระหนักของคนจังหวัดน่านเพราะรู้ถึงปัญหาของพิษภัยของเครื่อง
ต้องปลอดเหล้าเบียร์ ค่ะ
ถ้าในเรื่องที่เราจะขยายเครือข่ายให้มันครอบคลุมทั้งประเทศพูดง่ายๆอ่ะเดี๋ยวขอรับสายก่อนเดี๋ยวเวลาเราเหลือน้อยนะคะสาย
ดื่มแอลกอฮอล์ ครับ
สวัสดีค่ะ
สุดท้ายสวัสดีค่ะ
เอาตอนนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะสวทน่านรายการคุยท้ายข่าวค่ะ
ค่ะ
อ๋อนี่พี่ใหญ่นะ
อ๋อค่ะ
เออผมลืมเอกสารไว้หน้ารถ
ค่ะแล้วก็ อันนี้ก็เป
ค่ะ
็นการโทรศัพท์สายมันพันกัน
สายฟัน
สายมันพันกันนะคะ
ค่ะ
เราก็ในรายการคุยท้ายข่าวอ่ะเดี๋ยวเหลือเวลาอีกนิดนึงกูจะถามแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ในเรื่องของการที่จะสร้างเครือข่ายเนี่ยแสดงว่าทางองค์กรงดเหล้า งดเหล้าเนี่ยนะที่อยู่ข้างบนเนี่ยได้ มีพนักงานที่จะลงประจำจุดที่จะไปรณรงค์จะหาเขาเรียกว่า หาทีมงานแต่ละจังหวัดเนี่ยเขาเคยลงไปหรือยังเอาสั้นๆแล้วเดี๋ยวเราจะมาสรุปกัน
ทีมงานแต่จังหวัดเขาไม่ลงไปหรอกครับเขาแต่ละจังหวัดเขาจะมีผู้ประสานงานแต่ละจังหวัด
แล้วเราคิดได้ยังไงว่าจะไปจังหวัดไหนที่มันน่าจะมีองค์กรงดเหล้าตรงเนี้ยเรา
อ๋อ
มีทุกจังหวัดครับ
ทำยังไง
อ
แต่ว่าทำไม่สำเร็จ
ืม
ทำไม่สำเร็จเพราะว่าใน
อยู่ที่ว่ากลุ่มจะเข้มแข็งแค่ไหน
ครับผมแล้วแต่กลุ่มที่มีความเข้มแข็งไม่ใช่ว่า
อ๋อ
แต่ละจังหวัดจะมีบุญเพณีอะไรแตกต่างกันไป
ทีนี้พูดถึงว่ากลุ่มเข้มแข็งถ้าเกิดว่าหน่วยงานในงานนั้นมันเขาไม่เอาด้วยอ่ะ
ค่ะ
เขาไม่เอาด้วยก็เอาทำไม่ได้
อ๋อมันมีส่วนนี่แหละที่จะ
อืม
นี่ก็คือปัญหาไม่ใช่
เจาะอยากจะเจาะตรงเนี้ย
ของเขานี่คือจังหวัดอื่นที่ทำได้ไม่เหมือนเราก็คือในเรื่องของความร่วมมือของชุมชนนะครับ
ของ
อ๋อ
ชุมชนไม่ค่อยจะร่วมมือเท่าไหร่มี
ชุมชน
ค่ะ
แกนนำเล็กๆน้อยๆ20กว่าคนมาร่วมเย้ยวๆรณรงค์ถือ
แต่
ค่ะ
ป้ายอย่างเงี้ยแต่ของเรามันเป็น100
อืม
200อะครับ
ถ้าที่อิ๋วดูนะถ้าจะเจาะจริงๆนะจังหวัดที่ยังมีความเหนียวแน่นในเรื่องของประเพณีน่าจะเป็นสุพรรณ
ใช่ครับ
เดาอะนะสุพรรณก็ยังมีลักษณะคล้ายๆเราแล้วก็เมืองกาญเพราะเมืองกาญนี่ความเปลี่ยนแปลงความเจริญเนี่ย
ชุบ
ก็เจริญกว่าเรานิดหน่อยหมายถึงว่าสภาพของภูมิสังคมนะแต่จริงๆมันเสียอย่างก็คือว่าจังหวัดกาญเนี่ยมันเป็นเขตติดต่อแล้วก็มีชนกลุ่มน้อยเหมือนกัน
ครับ ครับ ใช่ครับ
พวก กะเหรี่ยงพวกมอญอะไรพวกนี้มันมีนะคะแต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยสุพรรณเนี่ยน่าสนใจมากเลย
ครับ ครับ
ถ้าจะพอจะนำอันเรื่องนี้ไปเสนอกับผู้ใหญ่ไหมคะ
ได้ครับได้ครับมีการผมนี่จะมีประชุมเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งที่แล้วแต่พื้นที่ที่เขาจะร่วมประชุมนะครับ
ค่ะสุพรรณ
ค่ะ
แต่วันที่
ชัยนาทอย่างเงี้ย
20 21 22 23นี่ผมต้องไปประชุม กับระดับภาคเหนือระดับประเทศที่จังหวัดเชียงราย
คือถ้าเราจะไปเนี่ยเราก็เอาทีมงานเข้มแข็งของเราน่ะ
ครับ
ไปช่วยนำร่องไปช่วยบุกเบิกให้มันบูมให้ได้อ่ะ
ครับ
จังหวัดชัยนาทหรือสุพรรณเนี่ย
คือจริงๆเราเป็นแบบอย่างได้นะครับแต่ว่าในการกิจกรรมที่เราทำน่ะคุณกุ้งมัน
เราจะไม่ อ๋อเราไม่กล้าที่ไปวุ่นวายกับเข
คล้ายๆมันไม่เหมือนกันบริบท
อาใช่แต่ละ
า
มันไม่เหมือนกันจริงๆครับ
พื้นที่ใช่ๆ
อื
คนความร่วมมือ
ค่ะ
ม
มันไม่เหมือนกันจริงๆกว่าเราจะทำแบบนี้ได้นะครับต้องใช้เวลาเป็น
ใช่ มันเหนื่อยเหมือนกันเนาะ
อืมหลาย
หลายๆปี
แต่เมืองน่านนี่สุดยอดนะ
ปี
เจอปัญหาอุปสรรคมาเยอะๆก็แก้ไขปัญหากัน
ค่ะ อืม
แต่ที่นี้ที่เราทำมาโดยตลอดคือความร่วมมือของชาวบ้านอะไรด้วยความร่วมมือหลายๆเครือข่ายหลายภาคส่วนครับช่วยกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
ตีข่าวประโคมข่าวอะไรต่างๆครับช่วยกันทำครับเพราะว่า
อืม ค่ะ
ถ้าไม่ช่วยแล้วก็เด็กไปเยอะๆๆอย่างเดียวก็ไม่เกิดผลเลย
มันก็ไม่ได้ผล
อืมใช่
ไม่
ใช่
อ่ะ
เกิดผล
ค่ะ
ถึงวินาทีสุดท้ายไม่ใช่วินาทีสุดท้ายเฉียดตายอะไรนะวินาทีสุดท้ายสรุปสั้นๆหรือว่าขอขอบคุณเด็กๆแล้วก็ผู้ใหญ่ ที่ให้ความร่วมมือในเรื่องของเครือข่ายองค์กรงดเหล้าที่ประสบความสำเร็จนะคะ
ครับ ครับ ผมในฐานะของผู้ประสานเครือข่ายกองกำลังจังหวัดน่านนะครับขอขอบคุณคณะกรรมการจัดการแข่งขันทั้ง8สนามนะครับ15 วันที่เราทำกิจกรรมนั้นได้รับความร่วมมือจาก ผู้จัดการแข่งขันค่อนข้างจะดีมากนะครับในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ด้วยขอขอบคุณสวทและทีมงาน
ค่ะ ค่ะ
ผู้ สื่อสารมวลชนทุกท่านนะครับ
ทุกฝ่ายฝ่ายช่างฝ่ายทุกฝ่าย
ที่ทุกฝ่ายที่ให้ความร่วมมือนะครับให้
ค่ะ
ขอน้อยใจ
ความเอ็นดูต่อเด็กต่างๆต่างๆขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอขอบคุณน้องๆเยาวชนนะครับเยาวชนที่มีพลังโดยเฉพาะเยาวชนตำบลดู่ใต้และก็รวมไปถึงเยาวชนของโรงเรียนในเขตเทศบาลเมืองน่าน3โรงขอบคุณนายกสุรพลเทียนสูตรนะครับพี่ใหญ่ของเรา
ค่ะ ค่ะ พร้อมทีมงาน
ที่ให้ความกรุณาปราณีกับเครือข่ายองค์กรงดเหล้ามาโดยตลอดนะครับขอขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อีก10เดือนอีก10เดือนก็เจอ
เจอ
มาเจอ
กันใหม่
กันใหม่
กันอีก
เจอกันอีก
<laughs> แป๊
<chuckles>
นะครับแป๊บเดียวครับ
บเดียว เนาะแป๊บเดียวแป๊บเดียว10เอง นะ
ครับ
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะพี่อเนกนะคะสิทธิที่มาร่วมรายการกับเรา
ค่ะ ค่
ครับ
ขอบคุณค่
ะขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ะค่ะจริงๆแล้วเรายังมีอีกหลายโครงการนะคะคงจะต้องเจอกันบ่อยๆกับพี่อเนก
ะ อืม เจอกันอีกจริงๆถ้าเราสาวลงไปลึกๆนะมีให้พูดเยอะแยะเลย
ค่ะ
นี่ขนาดข้อมูลในมือไม่มีนะเนี่ยนี่ยังตอบได้เลยเนี่ย
ใช่ <chuckles> วันนี้เวลาของรายการคุยท้ายข่าวหมดลงแล้วนะคะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ